แหวนแหวนปวริศา ซุ่มแต่งเงียบนานถึง 5 ปี ล่าสุดมีรูปแต่งงานออกมาในโซเชียลให้ได้เห็นกันค่ะสำหรับแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินามว่าคริส ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่แหวนแหวนไปเรียนต่อที่ Harvard Business School หลักสูตรธุรกิจ ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้ก็ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ และตกใจว่าแหวนแหวนแอบซุ่มเงียบแต่งงาน ล่าสุดแหวนแหวนก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว โดยบอกว่า ภาพที่ออกมาว่าเธอแต่งงานกับแฟนหนุ่มนั้น ไม่ได้แต่งงานแบบฟ้าแลบหรือซุ่มเงียบแต่อย่างใด แต่เป็นภาพที่เธอเคยจัดงานแต่งงานมาเกือบ 5 ปีแล้วค่ะ เป็นการจัดงานแบบง่ายๆ โดยใช้งบแค่ 3,500 บาท พร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ได้บอกใครอย่างเป็นทางการ ก็เพราะว่าที่ผ่านมารักๆเลิกๆอยู่บ่อยครั้ง แต่มาในระยะหลังทั้งคู่เริ่มดีขึ้น จึงได้ตัดสินใจที่จะมีลูก และแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการค่ะ จริงๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดบังนะคะ เพื่อนสนิทแหวนก็รู้ทุกคน แต่แหวนบอกให้ปิดเงียบไว้ก่อน เพราะก็เลิกรากันไปหลายครั้ง ตอนแต่งก็ลงรูปใน IG ไปไล่ย้อนดูได้เลยตั้งแต่เกือบ 5 ปีที่แล้ว มีข่าวด้วย ก็คิดว่าคงไม่มีใครเข้าใจและทนแหวนได้เท่าพี่หนวดอีกแล้วในชีวิตนี้ ผ่านมาหลายปีจนเหมือนเป็น life companion กันไปแล้ว จนแหวนเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นอะไรดี ขอเรียกว่าเป็นคู่ชีวิต และเป็นคุณพ่อของลูกละกัน เป็นกำลังใจให้เรามี baby เร็วๆนี้ด้วยนะคะ เปิดตัวขนาดนี้ baby ต้องมาแล้วนะ รูปจากงานแต่งเยอะมาก เดี๋ยวทยอยลงนะคะ